สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับผมสวัสดีชาววันพฤหัสบดีทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 9,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลาเดิม 6 โมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ท่านละ1คำถามในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแยกการทำนายออกเป็นช่วงคนมีคู่นะครับคนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากกดไปเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงความรัก ของชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมประจำเดือนเมษายนนี้นะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ประจำเดือน เมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผม ของคนมีคู่นะครับ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมความรักของคุณค่อนข้างจะมีปัญหามากพอสมควรนะครับผมอาจจะเกี่ยวกับคนรักที่อาจจะดูขวางโลกมากเกินไปหน่อยเข้าถึงลำบากแล้วผมดูจะมีโลกส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะนิสัยเอาแต่ใจแล้วก็ปากร้ายมากพอสมควรเลยนะเหมือนกับพอคุณจะเข้าหาเขาเขาก็ถอยห่างจากคุณนะครับผมคุณเข้าไม่ค่อยจะถึงเขาเลยทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายค่อนข้างจะวิตกกังวลกับความไม่ชัดเจนในความรักครั้งนี้นะครับผมอาจจะมีทั้ง The Moon ขึ้นมากับ Hanged Man นะครับผมเหมือนกับว่าคุยอะไรกันก็จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลานะผมไม่ค่อยจะเข้าใจกันเลยโดยเฉพาะในบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็พอคุณถามพอคุณไถ่เนี่ยเขาก็มาหงุดหงิดใส่คุณทำให้คุณค่อนข้างจะหนักอกหนักใจกับความรักความสัมพันธ์มากพอสมควรเลยนะในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนเมษายนนะถึงแม้จะมีภาพของการที่อาจจะง้องแงงอะไรกันบ้างต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่จะมีทิศทางของความรักที่อาจจะ อดทนอดกลั้นซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่อาจจะกวนประสาทอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาซึ่งกันและกันมานะครับผมแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนเมษายนต่างฝ่ายต่างยอมถอยนะผมต่างฝ่ายต่างยอมถอยแล้วก็มีภาพของการที่อดทนอดกลั้นให้กันได้ดีมากขึ้นนะครับผมถึงแม้ในบางวันเนี่ยอาจจะยังเหลืออารมณ์ตกค้างกันอยู่นะผมเพราะท่าทางคุณเนี่ยจะมีปัญหากันมาค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควรในช่วงปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนเมษาเลยนะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคุณจะมีลักษณะของการที่ยอมให้กันและกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังเหลืออารมณ์แบบว่าง้องแงงเอาแต่ใจอยู่บ้างก็ตามผมแต่มันจะลดลงนะจาก Hanged Man มาเป็น King of Swords นะผมแปลว่าระดับความเอาแต่ใจระดับความง้องแงงหรือระดับการใส่อารมณ์เนี่ยจะลดลงแบบพวกภาพเลยนะครับผมแล้วต่างฝ่ายต่างจะยอมซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในช่วงของกลางเดือนเมษายนเนี่ยความรักของคุณจะมั่นคงมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่ปั่นป่วนนะปั่นป่วนแบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกันไม่อะไรต่างๆนานานะผมต่างฝ่ายต่างเอ้ยยอมถอยกันบ้างดีกว่าไหมถ้าเป็นอย่างนี้ความสัมพันธ์มันจะแย่กันไปเรื่อยๆนะผมคุณอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมและคุณจะกลับมามั่นคงในความรักขึ้นได้ดีครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนเมษายนสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาววันพฤหัสบดีดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ สำหรับดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะเข้าสู่ประมาณกลางๆเดือนแล้วความรักของคุณจะค่อยๆผลิดอกออกผลนะครับผมจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นแต่อย่างที่บอกนะว่าความรักของคุณอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนคู่อื่นนึกออกไหมครับอาจจะไม่ได้มาบอกรักกันทุกวันอาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกให้กันและกันทุกวันนะครับผมเพียงแต่ว่าไม่ทะเลาะกันก็ดีแล้วนะสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะผมอาจจะเป็นลักษณะของการที่ไปกันเรื่อยๆสงบกันได้ดีมากขึ้นแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความหวังในความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมการทะเลาะเบาะแว้งกันการมีปัญหาหรือการไม่ยอมอะไรกันเนี่ยจะค่อยๆลดลงนะผมจะค่อยๆลดลงจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นและจะเป็นความหวังในหัวใจให้กันได้ดีมากขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสเนี่ย คุณจะมีลักษณะที่เข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นความหวังให้กันและกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่หลายๆคู่เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่ายจากการทะเลาะกันแล้วทำไมต้องมานั่งงองแงงอะไรกันอยู่ตลอดเวลานะผมคนรักของคุณจะมีท่าทีเปลี่ยนไปนะผมและจะเป็นคนที่คุณรอคอยได้ดีมากขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้หวือหวาบอกรักกันทุกวันโรแมนติกกันทุกวันเหมือนคู่อื่นนะครับผมถ้าไม่บางคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางก็เป็นไปได้นะผมแต่อย่างน้อยๆคุณจะไปกันแบบว่าช้าๆแต่มั่นคงแล้วก็สงบกันได้ดีมากขึ้นสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับดวงความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ สำหรับดวงความรักนะครับผมของคนที่มีคนคุยนะคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเอ๊ะมันรู้สึกกันอะไรต่างๆมันไม่ค่อยจะชัดเจนเอาซะเลยนะผมประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมเขาดูท่าทางจะซุกซนนะเพื่อนฝูงเยอะแยะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่แล้วผมเอาเวลาไปให้เพื่อนหมดนะผมเอาเวลาไปเที่ยวเล่นซุกซนแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยคุณคุยแล้วก็บางทีคุยแล้วก็หายแล้วผมทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะคนคนนี้จะใช่หรือจะไม่ใช่กันแน่นะผมคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่าค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะวิตกกังวลกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่คนนี้มากพอสมควรนะครับผมเพราะดูท่าทางคุณจะไปเจอกับสายเด็กดื้อนะผมสายเด็กดื้อเด็กรักสนุกเด็กซุกซนนะครับผมอยู่ไม่ค่อยจะติดที่นะผมบางทีคุยวันนี้อย่างนี้ตกลงกันอย่างนี้แล้วพอวันถัดมายกเลิกโปรแกรมซะอย่างนั้นนะผมทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับผมแต่ว่าถามว่ามันจะเป็นยังไงนะผมประมาณช่วงปลายเดือนประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับผมความสัมพันธ์ของคุณจะดีมากขึ้นนะครับผมจะเป็นลักษณะของการที่เขาจากการที่เขาไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีอะไรเอาใจใส่คุณเนี่ยเขาจะค่อยๆทำตัวดีขึ้นนะครับผมแต่ไปดีขึ้นแบบช้าๆนะผมแล้วคุณจะเริ่มมองเห็นแล้วเอ้ยมันก็มีเค้าลางแล้วนะว่ามันอาจจะไปกันได้แล้วมันอาจจะไปกันได้หลังจากที่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายและรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับการที่เขามัวแต่ไปสนุกสนานเย้ยาวกับเพื่อนมากเกินไปหน่อยแล้วผมคุณก็อาจจะมีการที่พูดคุยกับเขาแล้วผมพูดคุยกับเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะคุณก็ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากกว่านี้นะผมแล้วเขาก็จะอาจจะทำตัวดีมากขึ้นนะครับผมแต่คุณต้องคุยก่อนนะคุณต้องเปิดฉากไปก่อนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันไม่ดีสำหรับความรักของคุณกับเขาแน่นอนนะผมคุยกับเขาสงบสติอารมณ์นะครับผมเพราะว่าไพ่ของใบนี้จะเป็นลักษณะที่ดีวันดีคืนนะครับผมแล้วก็ไปในอนาคตได้ดีมากขึ้นแต่มันต้องเริ่มจากตัวคุณก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเจอกับปัญหาที่แบบว่าคนที่คุณกำลังโฟกัสเนี่ยไม่ให้ความชัดเจนเลยแล้วก็มัวแต่ไปเที่ยวสนุกสนานกับเพื่อนดูเหมือนจะเป็นเด็กดื้อเด็กซุกซนตลอดเวลานะผมลองเปิดฉากคุยกับเขาดูบางทีอาจจะมองเห็นความหวังในอนาคตได้ดีเพราะว่าไพ่ของคุณบทสรุปออกมานะผมในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีความสุขกับความรักมากขึ้นเป็น10ถ้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเปิดฉากคุยกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่นะผมถ้าเขาทำตัวง้องแง้งทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาเขาอาจจะพัฒนาปรับปรุงตัวและทำให้คุณรู้สึกถึงความรักได้ดีมากขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุย ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนี้นะครับผม โอ้โห โอ้นี่แหละครับผมคนคนนี้นะค่อนข้างจะเป็นคนที่ดื้อนะครับผมเป็นคนที่ดื้อถือแห้งแมนมาอีกแล้วแล้วผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ดื้อค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงยากเข้าถึงลำบากมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่รักสนุกแล้วก็ไม่ค่อยจะชอบยึดติดไม่ค่อยจะผูกมัดนะครับผมเพราะฉะนั้นปัญหาจะอยู่ที่คุณนะเราผมคุณจะกลัวนะคุณจะกลัวในการเปิดฉากพูดคุยกับเขานะผมแต่ไพ่บอกนะครับผมไพ่บอกว่าถ้าคุณลองคุยกับเขาลองแบบว่าเคลียร์กันแบบตรงไปตรงมาดูนะครับผมบางทีคุณอาจจะได้พบกับสิ่งที่ดีมากกว่าที่คุณคิดก็เป็นไปได้นะผมเพราะไพ่ของคุณมีทั้งตัว10ถ้วยแล้วก็ The World ขึ้นมานะผมแต่ปัญหาน่าจะอยู่ที่ นิสัยของเขาที่อาจจะเข้าถึงลำบากแล้วก็ความกลัวของคุณที่ว่าถ้าเปิดฉากคุยแล้วอาจจะทำให้มันแตกหักกันหรือเปล่านะผมแต่บางทีอาจจะดีกว่าที่คุณคิดก็ได้อันนี้ตามที่ไพ่ทำนายออกมานะผมแต่อันนี้จะเชื่อไพ่หรือไม่เชื่อไพ่อาจจะอยู่ที่คุณนะสำหรับคนที่กำลังเจอกับสถานการณ์ยากลำบากอยู่ในช่วงนี้ที่คนที่คุณคุยเนี่ยไม่ค่อยจะให้ความเอาใจใส่ไม่ค่อยจะให้ความสนใจคุณเนี่ยลองเปิดฉากคุยดูบางทีอาจจะได้ผลลัพธ์ตามที่ไพ่ได้ทำนายมาก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูดวงคนโสดของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงคนโสดของคุณจะเป็นยังไงในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับผมดวงความรักของชาวโสดนะครับ ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผม ดวงความรักของชาวโสดนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ ของชาววันพฤหัสบดี จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดวงความรักของชาวโสดนะครับผมดวงความรักของชาวโสดในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยดวงความรักของคุณไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมเหมือนกับใครเข้ามาเนี่ยถ้าไม่เจอกับพวกรักซ้อนซ้อนเงื่อนหรือว่าเจอกับพวกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะเจอกับอะไรต่างๆนานาหรือว่าไม่ก็นิสัยของเขาเนี่ยที่จะดูลึกลับมากเกินไปหน่อยนะผมจะเจอกับพวกแบบว่าสายลึกลับนะสายทำตัวแปลกๆนะผมมีเสน่ห์นะแต่จะดูแบบว่าลึกลับเกินไปหน่อยหรือในบางคนอาจจะไปเจอกับรักซ้อนซ้อนเงื่อนก็เป็นไปได้นะผมเจอกับไฮเพทิสนะทำให้คุณค่อนข้างจะปลงกับความรักมากพอสมควรเลยประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมแต่ถามว่าเข้าสู่ต้นเดือนเมษายนจะเป็นยังไงนะผมเหมือนจะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเหมือนจะมีข่าวดีมาหาคุณนะแล้วอาจจะเป็นข่าวดีจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นข่าวดีจากแดนไกลบางคนอาจจะไม่ไปเจอกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะผมหรืออาจจะเจอกับคนที่แบบว่าอยู่ไกลๆหรือว่าคนที่อาจจะเป็นอดีตคนคุ้นเคยก็เป็นไปได้นะเพราะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณในความทรงจำก็เป็นไปได้เช่นกันนะผมแต่จะเป็นคนที่คุณรอคอยคนนึงมาเลยนะผมแต่เขาจะให้สัญญาณอะไรบางอย่างอาจจะส่งมาในรูปของข้อความก็เป็นไปได้นะผมอาจคุณจะเจอกับสัญญาณของความรักความรู้สึกที่ดีๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากอดีตคนคุยหรือว่าจากคนไกลตัวก็เป็นไปได้นะผมแต่ถามว่ามาถึงแล้วจะปุ๊ดป๊าดแบบอะไรเลยไหมอาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะเพราะไพ่บทสรุปของคุณในเดือนเมษายนประมาณกลางๆเดือนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปนะผมเขาอาจจะมาแบบเรื่อยๆนะผมมาหายๆสักหน่อยนะแต่มันก็ยังมีสัญญาณนะมันเป็นสัญญาณที่ดีนะผมไม่ใช่บอกว่ามาแล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวเจอกับรักซ้อนหรืออะไรต่างๆที่คุณเคยเจอนะผมแต่จะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีและค่อนข้างจะส่งความรู้สึกดีๆมาให้คุณนะครับผมแต่ว่าในเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแบบว่าโอ้รวดเร็วรุนแรงนะผมอาจจะมาแบบมาเรื่อยๆนะผมมาเรื่อยๆมาแบบไปเรื่อยๆอาจจะมาหายๆบ้างอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่มาดีแน่ๆไม่ได้มาร้ายนะครับสำหรับคนคนนี้ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณสำหรับชาวโสดวันพฤหัสบดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับว่าเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผม สำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมสำหรับคนคนนี้นะผมน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์มากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็นคนที่แบบว่าดูมีหนุ่มๆหรือสาวๆลุมล้อมมากพอสมควรนะแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาค่อนข้างจะจริงจังกับคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่ะเป็นเหมือนกับหญิงในฝันหรือว่าเป็นเหมือนกับชายในฝันของเขาคนนึงเลยนะผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์พร้อมในชีวิตมากคนนึงเหมือนกันนะครับผมคุณก็ค่อนข้างจะถูกใจเขาไม่ใช่น้อยนะผมเพียงแต่ว่าปัญหาอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณมากนักนะผมในการที่จะคุยกับคุณหรือในการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณในเดือนเมษายนนะครับผมเพราะอย่างน้อยเนี่ยไพ่ของคุณเนี่ยมันกำกับมาที่ตัว8ไม้เท้านะผมแต่อย่างน้อยๆเขามีความรู้สึกอยากที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่ๆนะผมแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกรูปร่างหน้าตาดีมีความเพียบพร้อมในชีวิตมากคนหนึ่งเลยนะผมอาจจะเป็นสายแบบว่าแนวแบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็แนวแบบว่าแนวรักครอบครัวแนวมีความเป็นแม่สูงหรือถ้าเป็นผู้ชายก็แนวแบบว่ามีความเป็นพ่อสูงสายอบอุ่นสายดูแลแต่ที่สำคัญเป็นคนที่มีเสน่ห์รุนแรงมากๆนะผมเป็นคนที่อาจจะดูลุคของเขาเนี่ยอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้เอาซะเลยด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยยังไม่ได้ฟันธงนะว่าคุณจะได้คบเลยอะไรกับเขาหรือเปล่านะผมเพราะเขาน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะมากพอสมควรนะครับผมแต่อย่างน้อยๆคุณจะได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแน่นอนนะครับผมในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับผมแล้วคุณอาจจะได้ข่าวคราวจากเขาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษายนเลยนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นอดีตคนรักหรือเป็นคนในแดนไกลหรือจะเป็นคนใหม่ที่มีภาพลักษณ์เหมือนคนเก่าหรือยังไงต่างๆนานาก็ตามนะผมจะมีหนุ่มหรือสาวเจ้าเสน่ห์เข้ามาในชีวิตของคุณและจะทำให้คุณรู้สึกถึงความรักขึ้นอีกครั้งในเดือน เมษายนนี้สำหรับชาวโสดสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาววันพฤหัสบดีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบสำหรับในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่ชอบในช่องทาโร่ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ